สวัสดีจ้าวันนี้แม่มดก็จะพามาดูนะคะวันนี้บรรยากาศฝนตกฝนตกหนักมากเลยนะคะดูพี่มดของเรา มีจมูกเปียกฝนน้อยๆนะคะดู อ่ะหลบลูกหลบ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  วันนี้ฝนค่อนข้างนะคะตกหนักมากเลยบ้านพี่มด โอ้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 ลมก็แรง โอ้ลมแรงนะคะลมแรงมากเลย มอสเปียกไหมนั่น เปียกไหมลูกเปียกหัว <laughs> เปียกหัวหน่อยๆแม่เปียกหัวหน่อยๆไม่เป็นไร <laughs> ดีกว่าปีที่แล้วเยอะมากเลยพี่มอสว่า ปีนี้พี่มอสไม่ต้องตาก ตากฝนนะคะไม่ต้องตากฝนแล้วนะคะพี่มอสได้บ้านดอกเห็ด อยู่แบบไม่ต้องตากฝนนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะสำหรับบ้านดอกเห็ดให้กับพี่มอสไว้อยู่ช่วงตกมันนะคะนี่บรรยากาศวันนี้นะคะฝนตกหนักมากๆเลย ปีนี้พี่มอสไม่ได้เล่นน้ำนะปีนี้ ปีที่แล้วพี่มอสเป็นอึ่งอ่างเล่นน้ำเลยนะคะปีนี้ สงสัยเราจะคงไม่เห็นนะคะเนาะคงไม่เห็นพี่มดนั่งเล่นน้ำ อ่ะหลบที่ลูกหลบฝนแล้วหลบฝนแล้ว ก็บ้านพี่มดก็เปียกแฉะนะคะแฉะ พอดูคืนนี้พี่มดเล่นโคลนทั้งคืนเลย นี่นะคะบรรยากาศฝนตกหนักมากเลย นี่นะคะแม่มดก็ลงไลฟ์เสร็จก็นี่นะคะงาน ถึงฝนตกเราก็ได้งานนะคะนี่กำลังว่าจะตัดพันหญ้าแล้วเอาไปซ่อมนะคะซ่อม ซ่อมข้างบนนะคะหน้าบ้านเราซ่อมเสร็จแล้วนะคะเหลืออยู่ข้างบ้านตาวีนะคะยังไม่เสร็จเลย อันนี้เราจะเอาไปซ่อมข้างบนก่อนนะคะนี่ หลังจากปิดตะกร้าผลไม้นะคะ เจ้าบีซีโอ้ ทำไมได้เพื่อนเยอะจังเลยนั่นบีซี ฮะ เพื่อนเต็มบ้านเลยนน ถึงว่าทำไมกลางคืน ทำไมกลางคืนของมันเละจังที่ไหนได้ดูน สงสัยมามาจากบ่อขยะแน่นานมาอยู่ด้วยน่ะนะเต็มเลยหนุนใต้ถุนบ้านพี่มด ถึงว่าเช้ามาทำไมบ้านแม่มดมันเละทุกวันเลย แยงนั่งพี่มดก็ หมาขึ้นไปนอน ทำอะไรนั้น แอบฝน แอบฝนบ่นั่น แอบได้ไหมนั่น ได้อยู่ครับแม่ไม่เปียกครับสบายสบายชิวชิว <laughs> สบายสบายชิวชิวครับแม่ไม่เปียกไม่เปียกนิดหน่อยนิดหน่อยเย็นเย็น อืม ฝนตกฟ้าร้องก็จะกินอย่างเดียวเด้พี่มดเรานี้ ชิวๆเลยบอกโอ้ชิวๆเลยนะคะนี่บ้านดอกเห็ดพี่มด กลางคืนก็ไฟสว่างนะคะกลางคืนไฟสว่าง ชิวๆเลยครับแม่สบายสบายบื้อแง่เคี้ยวให้เบิ้งอีกบันนี้ อ่ะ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 นับฟันพี่มดหน่อยนับฟันพี่มดหน่อย นับไม่ทันเลยพี่มดทำไมรีบจัง ครับก่อนที่ลูกครับก่อนแล้ว ครับ สวัสดีครับก่อน ครับสวยๆเสียงด้วยเสียงเสียงเสียง เสียงหน่อยเสียงหน่อย ครับ นาน อ่ะครับหน่อยเสียงหน่อย เสียงเร็ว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 คนเก่งแล้ว อ่านี่พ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 ี่มดตกมันอยู่นะคะนี่ ตกมันอยู่ตกมันอยู่ ขมับก็ไหลจุกจวกนะคะลึงก็ไหลจุกจวก ครับหน่อย โอ้ไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้ ครับสวยๆเสียงเสียงเสียง เสียงหน่อยเสียงหน่อย อ่าโอ้โอ้อันนั้นไม่ใช่เสียงอันนั้นอันนั้นอันนั้น นั่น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  อันนั้นบอแมนเสียงได้อันนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าท่อนไม้ อันนั้นเขาเรียกว่าท่อนไม้ท่อนหญ้าพี่มดจะโยนแม่บ่นี่ โอ้ยหันดากโอ้ยหันดากโอ้ยมีหันดากโชว์ ดูหน้าเบื่อแล้วขอดูดากหน่อยคุณแม่ว่า ดูหน้าเบื่อแล้วดูดากผมหน่อยครับแม่เป็นยังไง หางหมดเลยหาง จ้ากหางไปทางใดเมิดเพื่อนน่ะ เอาหางไปฝากสาวที่ไหนหมดเนี่ยพี่มด ทำไมหางไม่มีเลย ขนหางหนูไปไหนเมิด หันหน้ามาหน่อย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  หันหน้าหน่อยเร็วหันหน้าหน่อยเร็วหันหน้ามาหน่อยเร็ว ไม่ต้องเหลือบเบิงไม่ต้องเหลือบเบิงมาเต็มเต็มเลย มีเหลือบเบิงอีกบอกให้หันหน้ามาหน่อยมีเหลือบตาดู ดูดูสายตาพี่มด ไอ้สายตาออดอ้อนได้นี่เพิ่นนั้น ไอ้สายตาออดอ้อนได้นี่ พี่มดสายตาหวาน อ่ะพี่มดสายตาหวาน จ้าเอ๋ มดครับ ปวดหัวตัวร้อน ปวดหัวไหมลูกปวดหัวตัวร้อนคุณแม่ ปวดหัวตัวร้อนบ่พี่มดกินยาไหม เอาหวานหน่อยหวานหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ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  เอาบิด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 ให้น้ำมันไหลเร็ว บิดให้น้ำมันไหล ครับสวยๆหน่อยครับหล่อๆ โอ้ไม่ใช่สวยๆสิ ต้องหล่อๆเนาะพี่มดแม่ก็พูดผิด นี่นะคะอันนี้เราก็พามาอัปเดตนะคะพี่มดช่วงฝนตกนะคะก็ไม่เปียกฝนนะคะเหมือนปีที่แล้วนะคะปีนี้ อยู่บ้านดอกเห็ดนะคะอย่างสบาย ไม่ต้องยืนตากฝนนะคะเหมือนปีที่แล้วเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญสำหรับบ้านดอกเห็ดนะคะสวยๆให้กับพี่มดนะคะช่วงตกมันนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะทุกๆคะแนนนะคะที่ช่วยกันเมตตาทำบ้านดอกเห็ดให้กับพี่มดช่วงตกมันนะคะ นุ่นหันไปหาพัดได้บ้านี่ นะคะแม่ควานก็ จะขออนุญาตนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะทำอะไร อืบยืดบิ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 ด บิด นี่นะคะนี่คือช่วงพี่มดตกมันนะคะก็อาการก็จะประมาณนี้นะคะนี่ <laughs> อาการพี่มดก็จะประมาณนี้นะคะนี่ มีบิดน้ำมันนะคะมียืดตัวนะคะเพื่อจะทำให้ น้ำมันไหลนะคะเนาะ จะได้โล่ง ยิ่งออกเยอะนะคะพี่มดก็ยิ่งโล่ง แม่นบอ ทูนนะคะ แม่มดก็จะอัปเดตนะคะคลิปให้กับแม่ๆได้รับชมนะคะช่วงพี่มดตกมันก็อาการนี้เลยนะคะทั้งวันนะคะอยู่แบบนี้เลยนะคะดู จ้าหาอะไรนะนะ หาอะไรพี่ หาอะไรครับ หาอะไรครับ คลิปนี้แม่มดก็จะขออนุญาตนะคะลงไลฟ์คลิปไปเพียงแค่นี้เลยนะคะคลิปหน้าพบกับพี่มดสุดหล่อของเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ